พี่น้องเอ้ยปิ้งกบครับปิ้งกบ ปิ้งกบนาเวลาฝนตกฝนตกมาก็ได้กบนาครับมาปิ้งสิปิ้งกินกับ ปิ้งกบกินครับ ตำหน่อไม้ส้มครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องของป่ายสู่คุณทุกคนนะครับเมื่อนี้จะกลับมาพบกันอีกคือเก่าครับกับผมบ่าวหน่อยแล้วกินนะครับมากับบรรยากาศฝนกำลังตกลิ้นเนาะ
ดีค่ะ แม่น
ฝนตกลิ้นครับพี่น้องฝนตกลิ้นต้องได้หยังต้องได้กบ <laughs> กบ กบขางทาง กินกับตำหน่อไม้ส้มครับ กบย่าง กินกับตำหน่อไม้ส้ม โอ้ยแสบคุณตลาด
บัวทองอ่ะ
เจียวผักกับผักแก็บกับมีผัก เอาลงมือเลยมิสุมิสุบ่ครับ เดี๋ยวให้มิสุ น้องนาวา
มันไปเอา
โน้จะเอาอะไรครับ
อันนี้
เอาอันนี้อ่าเอาเลยครับ มาเปิด ให้น้องนาวากินก่อนแหละครับพี่น้องเอ้ยน้องนาวาอยากซีบเบิ่งตำหน่อไม้ส้มว่ามันแสบบ่
ต้มน้ำมันส้ม
แสบบ่ครับ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
นะ
อร่อย
ตำหน่อไม้ส้มบ่ครับตำหน่อไม้ส้มเหมือนกับซุปเผ็ดซุปใส่หนังงัว
เอามาคืออะไร
อืม นี่เหรอ
เพชรห้องเพชรแห้งจนกินหนัง
ผมเคยเห็นครับ
อืม
ทำมาทำมันเป็นคนปานครับ
อืม เอาวานุ เอาอัน
อืม แซ่บบ่ทุ
บ้า
มือนี้มีสายอ่อนมานะครับพี่น้อง ผมก็บังหนานี่สู้เลยครับ
หลายอ่อน น้ำพอดีว่าได้ได้
โอ้ยพี่น้อง
มันจะนอกอุ๊บ
ย่าง ย่างแบบหอมๆเลย แบบมันๆย่างหอมๆ กินกับตำหน่อไม้ส้ม ผู้ใดเคยกินเนี่ยน้องครับพี่น้องเลย
อืม
อืม
ลูกเอิม รอกินน้ำขัง
อืม แล้วลมพัด
ลมแห้ง ดีครับ
น่าการบอก ไม่ให้บอก
มาครับมาหมดอยู่กระจับออกไปครับ
บอกสิ
กระจับออกไปครับ
มันปวดท้องไหม
มาครับ นะครับเด้อ
ไปบ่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 ขอ
ไปครับบ๊ายบาย เอาพุ่นละครับ คุณตาคุณครับ
ก็เห็นว่า
มาครับพูดครับ
น้องจะไปเห็ดนะ
โอ้หนูจะไปเฮ็ดงานเอาหนูจะไปเฮ็ดงานงานอยู่ห้องนี้บ่ครับ เอามาเปิดเอาเลยครับ โอ้ครับสายโอนกับโอนดีๆครับพี่น้องเลย เอา เอาต่อ อืม อืม แซ่บบ่ มันเนาะ
ตาเขามันโหนี่แบบแบบ
มาแบบค่ำๆครับพี่น้อง เขาก็บ่ค่อยหอดบันไดเพื่อสิ เพื่อสิย่าง เพื่อสิย่างเพื่อสิสุก
ว่าสิไปจับมา
เพื่อจะไปจับมาน้องมีสู้ฮะ อืม
หยัง
เดี๋ยวมันมันเลย
เนี่ย อืม
อืม อืม อร่อยไหม เนาะ เนาะแบบแซ่บเนาะ เมนูนี่เนาะครับพี่น้องคือเห็นแต่ตอนเป็นเด็กหน่อย ที่อัน ช่วงฝนตกใหม่ๆ คันบ่อัน คันบ่บ่อันมาปิ้งกะป่นจับกบได้มาตัวหนึ่งก็จะมาป่นใส่หน่อไม้ส้มคือจะเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มเนาะครับพี่น้อง คือเห็นสมัยแต่ ตะกี้ กบตัวหนึ่งเนี่ยครับตำ ป่น ใส่กับหน่อไม้ส้ม
อืม
หืม
แซ่บ
แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ได้หลายเนาะ ได้หลายก็เลยเอามาปิ้งแล้วก็กินกับ ตำหน่อไม้ส้มให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้มันใหม่ก็ออกได้พี่น้อง บรรยากาศฝนตกดินเนาะหนูเนาะ ฟ้าจะเหลื่อมก็พอ อืม หอม ไม่จะออกหอมหอมเหมือนครับ พี่น้องว่ามือนะครับพี่น้อง ท่านไผ่บนเคย แกดหน่อยครับ ตำหน่อไม้ส้ม
เขียด
อืม หอมเนาะ อืม แบบหลาย แต่ว่าหน่อไม้ส้มนี่ เบิดอยู่บ่สุ เบิด แบบ
หาหยัง
ฟังเสียงฝนไปนะครับพี่น้อง
กินไปนั่งจนสิหลับ
<laughs> ยังก็สิครับ
บรรยากาศดี
อืม อืม ตำหน่อไม้ส้ม แบบเผ็ด อืม ขอบคุณครับ เบิ่งพี่น้อง กินเอาความแซ่บ กินเอาความแซ่บ อ้าวเนาะ
อืม
พี่น้องครับ คลิปนี้กะบนว่าสิกินบ่เบิดเด้ เบิด ขอเข้ากันนะพี่น้องปิ้งกบกับอัน ตำน้ำไม่ส้ม เข้ากันหลายครับพี่น้องเป็นเมนูอีสานตั้งแต่อัน เนาะช่วงดำนาเนาะช่วงดำนาแต่วันนี้สู้กับซิบ่เคยรู้แต่ว่าแต่ว่าผมรู้แหละครับ ช่วงดำนาสิมีกบหน่อย ปิ้งตำปนใส่กับหน่อไม้ส้มด้วยว่า ปิ้งกบกินกับตำหน่อไม้ส้มแซ่บครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฟซแห้งครับ ขอ ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องเนาะ กระเพาะขึ้นครับกิน น้ำผสมลายบ่ได้กินของมักของดองลายบ่ได้ครับผมขออนุญาตนะครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณในๆนะครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับแบบแซ่บครับแต่ว่ากับพริกกระเพาะ